อ่ะเอาเลยปะอ่ะเออเอาอยู่โอเคเอาเลยเข้าประเด็นวันเลยเนาะความหวานของเราเมื่อวันเกิด
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีครับก็แบบเอ่อก็ทุกๆปีแหละก็วันเกิดก็ไม่ได้อะไรมากก็ไปกินข้าวกันซื้อของขวัญให้นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เป็นแบบก็เป็นเหมือนดินเนอร์ธรรมดาวันหนึ่งครับผมไม่ได้มีอะไรมาก
จริงๆปีนี้เราแบบพิเศษอะไรยังไงไหม
แล้วก็เหมือนเหมือนเดิมทุกปีนะครับคือผมว่าแบบพออยู่กันมานานก็วันเกิดก็กินข้าวของขวัญอะไรอย่างเงี้ยแล้วเออก็เป็นแบบรู้สึกว่าเป็นวันพิเศษขึ้นมาขึ้นมานิดหนึ่งอืม
พอมันอยู่กันมานานแล้วมันยากไหมเจมส์แต่ละปีจะให้มันแบบ
ไม่ยากนะ
เออ
เออ
ผมว่าสุดท้ายมันก็มันก็คือแค่ใช้ชีวิตแหละครับเราก็ไม่ได้จำเป็นต้องหาอะไรแบบพิเศษหวือหวาอะไรตลอดอยู่แล้ว
อืม
แล้วตัวแล้วตัวแฟนเราเองล่ะคะเซอร์ไพรส์ไหม
เขาเซอร์ไพรส์นะคือแบบเขาชอบบอกว่าแบบผมเซอร์ไพรส์เขาไม่ค่อยได้แต่แบบรอบนี้ผมว่าผมก็เซอร์ไพรส์ได้อยู่นะ
เออ อ่า
เออ
อือฮะ
ใช่
ทุกทุกวันเกิดเหรอชวนแฟนทุกวันเกิด
ส่วน ใช่ผมว่าหลายๆคนก็เป็นนะแบบ
เออ
แต่ก่อนจะดึงไงแต่ว่า
อ่าอ่า
เขาไม่ชอบให้จับหน้าเพราะว่าเดี๋ยวแบบสิวขึ้น
เอาไว้ตายแล้ว
ก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นชนแก้มแทน
เอออืมของขวัญปีนี้บอกได้ไหมให้อะไรยังไงเออ
ครับ ให้ให้เป็นกระเป๋าเล็กๆใบหนึ่งอะครับผมเอาไว้ไปแบบทำงงทำงานอะไรอย่างงี้
อ่าฮ
อ่า
ครับผม
ะอันนี้เขา
เป็นสิ่งที่เขาอยากได้อยู่แล้วเราไปสืบมาหรือว่ายังไงหรือเขา request
request ไหมหรือว่ายังไง
เขาก็ดูอยากได้นะผมว่าหมายถึงว่าพออยู่กันผมว่าหลายๆคนคงรู้แหละว่าแบบเออเออ taste แบบอยากได้อะไรประมาณไหน
<laughs> เขาก็ดู เดาทางได้อืม อ่า
เออ
คนมาแซวเยอะเลยไหมคะว่ามันจะหวานอะไรกันขนาดนี้ได้ตลอดอะไร
ไม่หรอกชินแล้ว
เอาเหรอ
<laughs> ชินแล้วมันแบบอยู่มานานชินๆกันแล้ว
เออฮะ อืม
อ่า
เพราะปกติเวลาแบบอยู่ด้วยกันกับเพื่อนๆก็คือจะหวานแบบนี้ปกติอยู่แล้วจริงปะ
<laughs> ครับ ก็เราก็แล้วแต่ที่ <laughs> เนาะเออเราก็คงไม่มานั่งแบบหวานกันตลอดเวลาอะไรขนาดนั้นเนาะ
อือหือ
แต่เจ
มาทุกเทศกาลบ้านเรียกว่ามาทุกเทศกาลไหมความหวาน
ไม่นะแบบมาที่อะไรนะฮะ
ทุกวัน มาทุกวันความหวานของเรา
เออบ้าไปมันก็ไม่มีใครหวานทุกวันกับเรา
เออ
เนาะอืม
อือฮะ
แต่มันก็เป็นธรรมชาติของเรา มันไม่ได้แบบรู้สึกเขินหรืออะไรแบบนี้ใช่ไหมน้องเจมส์
ก็ไม่นะผมว่ารู้สึกปกติครับผม
เป็นคนชอบแสดงออกเรื่องความรักอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ป่ะคะ
ใช่
อ๋อ
อืมถ้าอย่างนี้ใช้คำว่าแบบเหมือนเป็น feel คลั่งรักอะไรอย่างนี้ได้ไหม
หรือว่าเลยเลยมาแล้ว
เออ
เอ่อข้างรักก็ได้อะไรก็ได้อะใช้อะไรก็ได้
เฮ้ยเสียงเบาว่ะ
ใช้อะไรก็ได้อะไรได้เลยตามเลย
อ่าฮะ
เลยตามเลย
ข้างขนาดนี้เมื่อไหร่จะสักทีคะ
เนี่ยเดี๋ยวพอเดี๋ยวมีแต่เออเดี๋ยวนี้มีแต่คนถามอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่เพราะว่า
เออเออเออ
มันมันหลาย
เพราะว่ามัน
มันหลายปี
ปีไง
อะไรคือผมแก่แล้วเหรอหรืออะไร
แล้วเนาะ
อุ้ยไม่สิ
ไม่ไม่ไม่
อย่าใช้
เหรอ
เราคบกันมานานอะไรอย่างงี้ไง
คำนั้น
กี่ปีแล้วเจมส์
มันอาจจะขยับเลเวลไหมเลย
ปีปีนี้สิบเอ็ดครับ
โอ้มาราธอนมาก
ปีนี้สิบเอ็ด คือมาราธอนอยู่เนาะ
เออ
ใช่ใช่
ฮะ
เออ
มันก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันควรจะขยับเลเวลไปกว่านี้ไหมเรามองหรือยังหรือยังไงอะไรอย่างเงี้
เออ
ไม่ถ้าเราพูดแล้วเดี๋ยวมันไม่เซอร์ไพรส์
ย
อ่
ไง
โอ้ย
าแต่คิดแล้วคิดคิดไว้บ้างแล้ว
เออ ไม่รู้สิไม่รู้แม่
อ่ะ
ไม่แล้วตัวเราคือ
เนี่ยชอบหลอกถามอ่ะดูดิ
เจมส์เจมส์จริงๆเคยคุยกันแบบซีเรียสไหมคะเรื่องนี้กับแฟนเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็ไม่ได้คุยกันซีเรียสนะผมรู้สึกว่ามันไม่ได้จำเป็นจะต้องแบบมานั่ง fix กันมันแล้วแต่คู่เนาะบางคู่ก็จะรู้สึกว่าแบบเราอยากอะอายุเท่านี้บางคนก็แบบปล่อยไหลไปคือผมก็รู้สึกว่าแบบคือตอนนี้คือ
อืม
goal หลัก main หลักของเรามันยังคือการทำงานอยู่เออคือผมรู้สึกว่าเราอยากใช้เวลาที่แบบที่ตอนเนี้ยที่เรายังอยากวิ่งตามความฝันของเราอยู่เรา
อือหือ
เมเออเขาเรียกว่าถ้าสมมุติมีเวลาในชีวิตเท่าเนี้ย priority แรกของเรามันคืองานอยู่อย่างเงี้ยครับผมผมก็รู้ยังรู้สึกว่าถ้าวันไหนเรารู้สึกว่ามันเราพร้อมแล้วว่าเออ
อืม
priority หลักของเรามันคงเป็นมันคงเป็นเรื่องของครอบครัวอะไรเงี้ยวันนั้นเราค่อยมามามานั่งคุยกันอีกทีหนึ่ง
อืมแต่
ครับผม
คิดไว้ว่า
คือไม่ได้ fix ถึงขั้นว่าถ้าอายุเท่านั้นไม่ fix เลยปล่อยไหลเลยแบบ
ไม่ fix ไม่ fix ไม่ fix ใช่ ใช่ครับผม
แสดงว่าตัวเขาเองก็ต้องเข้าใจในเงื่อนไขตรงนี้เหมือนกันไหมคะว่าแบบ
คือมันก็ไม่เชิงเงื่อนไขหรอกผมว่ามันก็ทั้งคู่นะเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบจะมาเรียกร้องหรือว่าแบบโอ้ต้องแบบขยับความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่
แต่จริงๆคือเขาเรียกว่าบ้างานทั้งคู่ไหม
ก็ก็ผมมาบ้านะ
อื
<chuckles> ไม่ไม่รู้เราเราเราเป็นคนชอบทำงานเวลา
ม
อ่าฮะ
แบบไม่ทำงานเราก็จะรู้สึกแบบลอยๆนิดนึงอย่างเงี้ยเออ
อือหือทำงาน
อย่าง อือ ๆ ๆ
ทำงานเก็บเงินไงใช่ไหม
เออก็ต้องเก็บด้วยครับต้องเก็บด้วย
<laughs> เออ
อย่างเลข สิบเอ็ด เราเชื่อในเรื่องของอาถรรพ์ อะไรอย่างงี้ไหมคะ มันอยู่ในช่วงของแบบ
ทำไม
สาม เจ็ดเก้าสิบเอ็ดอะไรอย่างเงี้ย
ที่ถามผมทุกหนึ่งสองสามสี่ห้ายันสิบเอ็ด
สามห้า
ไม่มัน
เออ
เจ็ด
เลยนะ
เจ็ดเก้ามันยังอยู่ใน
เป็นสามห้าเจ็ดเก้าอะไร
สามห้าเจ็ด
ช่วงอะไรอย่างเงี้ย
อย่างงี้ไง
สิบเอ็ดอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออมันจะม
หรอ
เออี
เออ
ไม่เชื่อผมไม่ไม่ได้ไม่ได้เชื่ออะไรอยู่แล้วเออ
อ่า อือหือ อืม
อืม
แล้วพอมันคบกันมานานๆเรามีวิธียังไงไหมแบบบางบางคนพอเวลามันคบอะมันกลายเป็นเพื่อนแล้วมันอาจจะมีความจืดจางไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ของเออ
อิ่มตัวอะไรอย่างเงี้ย
ก็
เติมยังไงคู่เราเติมหวานยังไง
ก็ไม่นะ <chuckles> ก็อย่างที่บอกแล้วมันแค่ใช้ชีวิตแหละเติมหวงเติมหวานมันก็แค่แบบไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็ก็โอเคแล้วผมว่านะอืม
อ่า แต่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เวลากันทั้งคู่
ใช่ครับผมผมว่าสุดท้ายแล้วเราไม่ไม่ได้ต้อง need อะไรแฟนซีหรือว่าแบบโอ้ของขวัญชิ้นใหญ่หรืออะไรแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมว่าการที่อยู่ด้วยกันมันคืออะเข้าใจกันอยู่ข้างๆกันให้เวลากันตามที่เท่าที่ให้ได้อย่างเงี้ยผมว่าผมว่าก็พอแล้วนะเออ
อื
แต่เราเห็นภาพเราในอนาคตใช่ไหมเจว่าแบบว่าแต่งงาน
ม
มีครอบครัว
เข้าพิธีวิวาห์มีครอบครัวมีลูกอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็เคยอยากมีอยากมีบ้านอยากมีครอบครัวนะเอออยากมีลูกแต่ว่าก็เออโลกสมัยนี้มันโหดร้ายอาจจะไม่มีลูกอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่า
โอ้ย
ตั้งเป้าอีกประมาณกี่ปีคะ
เออ
พูดได้ไหม?
ไม่ตั้งไม่ตั้งเลยอย่างที่บอกไม่ตั้งเลยครับ
เออ เออ
เออ
อืม
ก็คือถึงตอนนั้นเราอาจจะแบบรู้ตัวเองว่าเออตอนนี้พร้อม
ถึงจังหวะ
พร้อม
แล้ว
เวลาอะไรอย่างงี้
แล้ว
ใช่ผมว่าเดี๋ยวแบบเออบางอย่างคือถ้ามันจะมาเดี๋ยวมันมาเองแหละ
ใช่ไหม อ่า
อื ม
ไม่
โอ้ไม่ว่าไงนะครอบครัวก็
เออ
เออๆ
ครอบครัวก็ก็ปกตินะเออคือแบบเขาก็ไม่ได้แบบมาถงมาถามมาอะไรอยู่แล้วครับ
ชิวๆอืม
อืม
อือหืออืมโอเคไหม
โอเคคร
โอเคขอบคุณ
อินเสิร์ตนิ
ับ
ครับ
ดนึงลูก
เจมส์ถ่ายรูปเดียวก่อนนะลูก
ครับผม
สิบเอ็ดปีเลยเหรอ นี่แบบ
เจมส์ก็มีเลย ไม่เรียกเลย
นานเนาะ
นานมากนานมากจริง
เออผมก็งงนะงานนานเหมือนกัน
อ่ะเจมส์ นี่อ่ะเจมส์กล้องพี่นะครับโอเคแป๊บนึงนะครับอ่ะ
เจมส์ขอกล้อง
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
หนึ่งสองสามอีกทีนะครับหนึ่งสองสาม
โอเคพี่เจมส์กล้องนี้ค่ะกล้องนี้นะหนึ่งสองหล่อมาก
อ่ะเจมส์กล้องพี่ต่อเลยลูก
เจมส์ค่ะ
หนึ่งสองตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เจมส์ต่อกล้องพี่นะโอเคครับ
เจมส์กล้องพี่หนึ่งสองสามโอเค
วายพี่
บอยกล้องพี่นะ
ถ้าถ้า
บอยกล้องพี่นิดนึง
คือถ้าถ้าถ้าหน้าผมมัน retouch ได้ด้วยนะเหมือนเหมือนรอบที่แล้วที่สัมไปคือผมหน้าเมือกมากเลยผม
หน้ามันมาก
วาวเราเรียกหน้าวาว
ผม ผมเออวาว
โกลโกลโกล
มิติใหม่มิติใหม่
อันนี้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 ผมขอนิดนึงจริงๆนะพี่แบบ
มันติดใจติดใจนะ
เหมือนตูจะอะไรก็ได้อะแล้วแบบมันหน้าผากมันดูเถิกนิดนึงอ่ะพี่
เอ้ย
ขอขอนิดนึงนะ
เอาล่ะ
งานจะออกแล้วขอขอขอล่อหน่อยนะพี่
โอ้ตายแล้ว
ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม
นะ